เที่ยวกับอาหมิงค่ะ นี่เราก็ดู วิ่งเล่นน่ารักมากเลย
เออเจอสวยอยู่นะ สวยแบบวันนั้นก็มาเลย
ตื่นแล้ว อารมณ์ดีนะ ได้ไปเที่ยว
กันเหรอนะ
เสียค่าเข้าสามร้อยเยน
โอ้ซากุระ
สามคนเด็กฟรี
โอ้นี่ไง
ไหนดูดิ เด็กฟรีอ่ะ ขอดูหน้าเด็กฟรีหน่อย
อืม อืม
เด็กคนนี้ฟรีค่ะ
อืม
เดี๋ยวตอนโตหนูมานะ
อืม
ไหนน้องพยา
ดูแจ้งก่อนดู
จ้า
ดูเฉย
ไปที่สุดท้ายของคามาคุระค่ะ
ไปเดินดาวเท้ามั้งหรอ
รักมากแบบเล็กๆอ่ะ เซตของเต้ค่ะ ไปอา ว้าว อืม อยู่ไหนคะ
อยู่ที่ไชน่าทาวน์ของโยโกฮาม่านะครับ
ใหญ่มากเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น เมื่อกี้ฝนตกเลยปิดไฟอาไว้ ฮัลโหล มาลุ้นว่าจะได้ตัวอะไร
อยากได้ตัวไหนครับ โอเค
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยสีอะไรอะ
ไม่ได้ละ
ชมพู
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดก่อน
ตัวนี้แน่เลย
ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องหยิบนะครับ
ใช่ไหม
นี่
อ่าพี่เจไทยถูก
ใช่
ให้หญิงเลย หญิงก็จะเอา
ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
อะไรไม่รู้อ่ะเออชินนามอนโร
ชินนามอนโลครับ
อืม
ยังไงเลือกเลย
มิเนรุ เต้ มันต้องกินเลยอ่ะ
เป็นสถานที่ที่ใหญ่มากนะครับเดินไม่ทั่ว <laughs>
คนเยอะมากเลย
ใช่
ไปซื้ออะไรมาครับโชว์หน่อย
แอปเปิลพายครับร้านตรงนู้น
เพราะว่าอะไรถึงซื้อ
แอบบอกว่าเขาเป็น โนหนึ่ง
จริง
<laughs>
ส่วนไพอาอยู่กับอาหมิงค่ะ ถ่ายรูปอยู่ อีเอ อืม มาแล้ว ได้มาแล้วค่ะ ไม่เข้าเนาะ คนมันเยอะอะสงสารหนู
ไปถ่ายต้นคริสต์มาสปะล่ะ
ไปดิ
ถ่ายต้นคริสต์มาสอะต้องทางฝั่งฝั่งนู้นนะ
ไป
อย่างเงี้ยไปเดิน อะไรนะ
นาโกย่า
อะไรนะ ใช้ไชน่าทาวน์ดีวะ
มีพวกแบบที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ยสายชาร์จให้หมดเลย ถ้าลืมเอามาก็ไม่เป็นไร
เหมือนโรงแรมที่เราไป
บางโรงแรมมันไม่มีไง อย่างโรงแรมมันอันนั้นอะไม่มี ที่ไปตรงแถวฟูจิอะไม่มี รีวิวหน่อยวันนี้เป็นไงบ้างคะ ห้องดีไหมที่นี่ ชอบไหมคะ ฮะ ชอบไหมคะ อืม อืมอ่ายังไง รีวิวการท่องเที่ยววันนี้เหรอคะ ไป
เออก็ซึกหมด ก็ซึกหมด
ออกเดินทางแล้วไปรับอาหมิงค่ะ ตัวป่วน หัดพูดเหรอคะ หืม โอ้ พูดเก่งเหรอคะ นี่ค่ะไปอาอยู่กับอาหมิงค่ะ เดี๋ยวดียังไม่ลงมาค่ะคุยโทรศัพท์ค่ะ <laughs> หนาวไหมคะลูก ไม่หนาวลองดูเสื้ออาหมิงดิ <laughs> ไป พ่อเขามาแล้ว นี่ลูกสาว พี่เจ๊ที่เราคน เออ ร้านยังไม่เปิด
เราไม่รู้จะพาไปไหนอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรที่ไหน นี่ไงหมิงอยู่นี่ไง
ไหน
นี่ไง บุฟเฟ่ต์แซลมอนนะ
เออ เคยซื้อแต่ว่าไปไปกินได้แค่ครั้งเดียว
อ๋อ
อืม อะไรนะเต็มไปหมด มาแบบยังไม่มีคนเข้าเลย
เค้กเดียวครับ
มาแล้วนี้โนวัน
อือฮึ
ส่วนอันนี้สตรอเบอรี่ วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย <laughs> ชอบมากเลยอ่ะเพลงเนี้ย ตื่นเช้าเราเป็นคน อาหารแล้วเราเป็นฟัน ไปดูใกล้ๆเร็ว พ่อเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ฝากไว้ดู <laughs> นี่เรากิน Red Lobster เสร็จแล้ว เข้าถนน เต้เมืองนี้ชื่อเมืองอะไรคะ
เมืองซูชิ
เมืองซูชินะ
จังหวัดคานากาวะ
มีหาดแบบนี้
อยู่เลยจากคามามุระ
กำลังจะกลับแล้วค่ะ ดีเนอะมากิน Red Lobster แล้วก็มีที่จอดแล้วก็ได้ถ่ายรูป
ไม่ต้องเสียตังค์สองต่อ
ไม่เสียค่าที่จอดจอดได้กี่ชั่วโมงนะ
สองหรือสามนี่แหละ
อืม
ถ้าตามถ้าตามป้ายอะสองแต่ว่าถ้าตามบินอะสามใช่ไหม
ตามป้ายข้างล่าง อืม
อืม
ที่เต้อ่านว่าสามใช่ไหม
ใช่
คลิปนี้สนุกไหมไปอารีวิวสิ
อืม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 
อืม
นะครับตอนยังได้คำ เดียว
bye bye ก่อน bye bye พี่ๆก่อน bye bye อืม bye bye เจอกันใหม่ค่ะ bye เออทำมือ bye ด้วย